บ่อน้ำทิพย์ซึ่งเราพบรอยพระบาทอยู่กับพระแท่นตอนนี้โยมอ้อยกับโยมโอ๊ตก็พาเรามาที่พระเจดีย์ที่วัดเขาเมืองเก่าเราก็กำลังสร้างซุ้มประตูแล้วไปทำบุญกัน
นี่เราก็บรรยายกันในรถเลยนะ ทางวัดกำลังสร้างซุ้มประตูนะ วัดเขาเมืองเก่านะตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงพุทธรูปองค์ใหญ่มีบันไดทางขึ้น แล้วก็มีมณฑปเล็กๆนะเป็นที่ประดิษฐาน โอ้นี่เขาเรียกว่าศาล
ย้ายมาจากโน่นมาตั้งที่นี่ตั้งที่นี่
ตาเพรี
จากสงขลาแหละ
จากสงขลาแต่ว่าโปตาเปรีท่านก็เป็นน้องชายของสุลต่านสุไลมาน
อืม อืม
ที่ไม่ใช่คนไทย
นะ
เนี่ยท่านก็เป็น เจ้าเจ้าเมืองของที่นี่
อ๋อมาตั้ง
ย้ายจากโน่นมาอยู่ที่นี่
จากจากไอ้อะไรแดงนะไอ้
ไอ้เมืองน้องจะ ว่าเขาแดงเขาแดงเขาแดงสงขลา
เขาแดง สงขลาพอเสร็จ
แล้วก็พอเริ่มตั้งเมืองที่นี่
อ่า
ตั้งเมืองได้ช่วงนั้น มีการ ที่นี่มันเจริญรุ่งเรืองมากเลยเพราะว่ามีเรือสำเภาเข้ามามาค้าขายตรงนั้นมันเป็นหลักเมือง
อืม อืม อ๋อ
ยังมีไอ้ไอ้นนหลงเหลืออยู่ด้วยเสาไอ้พวกเสาเดินเรือบ้างไอ้หลักเรือบ้าง
หลักเมืองมันอยู่ริมคลองครับ
อยู่ริมคลองแล้วไปทางฝั่งนู้นนะจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งนะชื่อวัด วัดลิงแต่ว่า คือคนมันเพี้ยนใช่ไหมอาจารย์แต่ว่า มันมีศาสนาเนี่ยฮินดูพราหมณ์แล้วก็พุทธ มันย้อนยุคมาแต่ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าพัวพันนะ
เออ
วัดลิงคอควายกาลัน
ฮะ
คล้ายๆวัดลิงกับคอควายกาลัน
สีวัดลิงสีวัดลิงโดยมี
เออ
รออีกนะ
เอาลิงค่าเนี่ยตอนนี้
ใช่ลิงลิงกอไฟลิงกอไฟกาลันนะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ ลงมาเลยนะ แล้วเราบอกโยมให้เลี้ยวเข้าวัดเขาสตังวัดสตังเราก็ไม่รู้ว่ามีความสำคัญอะไรเราไม่รู้เรื่องนะ
วัดวัดนั้นนะ
เออ
วัดเขียนคืออันดับที่หนึ่ง เริ่มวัดเขียนเสร็จใช่ไหมแม่นางเลือดขาวท่านก็มาสร้างที่วัดสตังมีสตังสตังเหนือสตังใต้
เออ เออ
แต่สตังเหนือ รู้สึกว่าตอนนี้ เอ่อพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่ลูกล้างนะแต่ว่าแบบว่าคล้ายๆว่าไม่ค่อยดีพระนะแต่นี่
นี่โยมคนนี้เนี่ยความจริงเราไม่รู้จักกันเลยนะ บังเอิญเขาว่านึกอยากยังไงไม่รู้เขาก็มาที่นี่ ใส่ชุดขาวก็มาเล่าเรื่องราวให้พวกเราฟังทั้งที่ไม่ได้นัดหมายกันไว้ก่อนไม่เคยรู้จักกันด้วยนะ นี่บริเวณนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเมืองเก่าที่แปลกมาก
อ่าที่ปูพื้นอ่ะอิฐที่นี่ทั้งนั้นนี่
เอาไว้เหรอเอาเอาไปเหรอ
นั่นอิฐอิฐตรงนี้อิฐมาจากที่ก่อนเอามาจากนี่ทั้งนั้นเพราะอิฐมันเยอะมากๆนะ
แหม โอ้โหร้ายจริงๆเลยนะ
เอามาโดยใช้ใช้เรือ
อิฐมัน เยอะมากๆเลยเนี่ยอิฐตรงเนี้ยอิฐโบราณมาก
นี่เราเดินขึ้นมาเราจะเห็นซากอิฐโบราณใหญ่โตนะเนี่ยเราจะเห็นต้นไม้ขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นพระเจดีย์องค์ใหญ่มากนะ แล้วก็เป็นกำแพง น่าจะเป็นพระเจดีย์ที่เจ้าเมืองได้สร้างนะ ดูก้อนอิฐเลยเป็นกล่องโอ้โหฐานเบ้อเร่อเลยองค์ใหญ่มากนะ นี่เราก็ช่วยกันค้นหารอยพระบาทกันนะ เดี๋ยวเราจะเจอสิ่งที่สำคัญอะไรอีกก็เดี๋ยวเราว่ากันไปนี่เราขึ้นไปข้างบนกันนะ
โอ้
เราจะเห็นพระเจดีย์อยู่ข้างบนนะองค์โน้นเลยนะ
โอ้โห เก่าแก่นี่
แต่องค์ใหญ่จริงๆนะฐานเนี่ยอยู่ข้างล่างนะ
โอ้นี่พระเจดีย์สมัยก่อนใหญ่
องค์เดิมไม่รู้ขนาดไหนเลยนะ นี่คนละสมัยเราเนี่ยก็สร้างแค่องค์เล็กนิดเดียวนะมีบันไดทางขึ้นไป วันนี้เราก็ได้พาญาติโยมทั้งหลายได้ชมเมืองเก่าโบราณของพัทลุงนะ ย้ายมาจากบางแก้ว
รอยไอ้รอยไม้เท้า
ย้ายเมืองกันหลายครั้ง
คือท่านบอกรอยไม้เท้า
ไม่ใช่ เราเราก็ไปดูนะ ข้างในเขาจะช้อนออกไปเนี่ย
อ๋อแต่ตรงนู้นบ่อน้ำทิพย์
เออตรงนั้นบอกได้ที่อยู่นั่นเนี่ยรอยอยู่นี้แต่ว่าเขาทำเป็นหลุมเล็กๆไงแต่ข้างต้นต้นรอยใหญ่ แต่คนโบราณพระโบราณเขาอาจจะรู้นะสมัยก่อน
นี่เจอแล้วนี่ เจอสำคัญและของสำคัญที่หลงเหลือมาถึงสมัยเรานะ
ก็จะรู้
คณะ TamroiPhrabuddhabat ก็ไม่สามารถรอดพ้นสายตาพวกเราไปได้
เออก็เพราะว่าเหตุมีพระบาทอยู่บนนี้แต่คนดูไม่ออกไง
มีต้องมีสาเหตุทำซึ่งต้องมาสร้างเจดีย์ตรงนี้ เสาอื่นก็มี
นี่ไง นี่แหละแล้วก็ไปทำจิตหน่อยนึงไปกั้นเอาไว้ ฝนก็เลยไม่ค่อยตกแรง ที่วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะ อากาศก็ไม่ร้อน เป็น แม่น้ำโขงอะไร ลูกพี่เนี่ยไม่ใช่มาดูแค่แห่งเดียวในเมืองไทยเราก็ต้องดู อายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา
นี่บนพระเจดีย์นี่เราก็ได้พบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมจิตถวายเครื่องสักการะบูชาเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทและ
ข้างองค์พระธาตุนะ แล้วก็ได้พบพระบาทเกือกแก้วทั้งซ้ายและขวา
บ่อน้ำทิพย์และพระธาตุที่ตั้งอยู่อำเภอไทย
นี่ฉะนั้น
ข้าพระบุญนี้ขอเชิญสมเด็จโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่นี่ถึงมีสิ่งสำคัญของพระพุทธเจ้านะ เป็นที่สำคัญที่พระเจ้าเคยเสด็จมานะ เสียดายที่เราไม่มีหลักฐานจารึกเอาไว้ที่เป็นอักษรนะ
ไฟฟ้าหน้าแห้งอยู่ชั้นล่างสุด
เราก็ได้แต่กราบไหว้บูชาอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษทั้งหลายไว้ณที่นี้
ไฟฟ้าหน้าสดอยู่ตรงกลาง
ก็เป็นเรื่องแปลกเมืองพัทลุงนี่มีเหตุให้จะต้องมาค้างคืน ทุกครั้งนะในครั้งนี้เนี่ยเหมือนกันเรามาจากพังงา
ซ่อนอยู่ข้างใน
กว่าจะมาถึงพัทลุงก็เที่ยงคืนตีหนึ่งกว่าจะได้หลับได้นอน
หลบตาเราไม่ได้
นี่ดูซ่อนเร้นอยู่เนี่ย พวกเราก็ได้พบได้เจอในสถานที่สำคัญที่ยังหลงเหลือเป็นธรรมชาติอยู่
เออเนาะ
โดยคนก็ไม่รู้นะ
ปกติเมื่อคืนต้องนอนที่บ้านโปโป้ที่ภูเก็ตนะ
พระในวัดก็อาจจะไม่ทราบนะ เราก็ได้มาพบในสิ่งประเสริฐเหมือนกับขุม
เมื่อวานไปไหว้พระบาทที่ตรงห้วยทรายขาวนะตรงห้วยทรายขาวทำพิธีบวงสรวง
ขุมทรัพย์ นะอันล้ำค่าหาประมาณไม่ได้
ถึงนะหลวงพี่เอาใบสีไว้ที่นู่นเลยกันนึกว่าที่นี่ไม่มีแล้วอ่ะ แม่นี่เรามานี่ไม่มีใบสีก็หมดท่าหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรไหว้ด้วยเสียงเก้าแล้วกัน
เนี่ยเสียดายคือเสียดายเอาใบสีไว้ที่น้ำตกห้วยทรายขาว
ทีนี้ชุมพรก็เจอ เดี๋ยวได้ทำหูจะ
คือมาแล้วไม่นึกว่าพัทลุงก็จะมี
แล้ว โอกาสนี้
มีรอยพระบาทโอ้เหลือเชื่อจริง
นี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
นี่เราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะ
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี
พระธาตุเนี่ยแถวภาคใต้ เจดีย์ก็เป็นเจดีย์
หลังจากนี้ก็ คุณไตรรงค์จะนำไปที่ถ้ำพระเขาชัยสนนะ อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนี่แหละนะ คุณอู๊ดคุณอ้อยก็ได้ร่วมเดินทางตามรอยพระบาทไปด้วยกันในครั้งนี้ เราได้มากราบไหว้
ถ้ากราบทีมันดังปี๊ดปี๊ดเลยเนี่ย
นี่เราก็มาป๊บเดียวนะถึงถ้ำเขาพระเขาไสชัยสนแล้วนะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
พูดปั๊บถึงปุ๊บโยมไม่ต้องเหนื่อยนะ ที่ดูดีวีดีนี่ไม่เรียกว่าแม่เมื่อยแค่นั้นเองนอนดูนั่งดู แต่ว่าไม่ได้เดินเมื่อยอย่างพวกเรานะ พวกเรานั่งรถกว่าจะมาถึงนี่นะมาถึงอำเภอเขาชัยสนแล้วนะจากอำเภอเมือง มาถึงหน้าถ้ำนี่นะคุณไตรลงก็นำไปที่
เออ วางไว้ข้างๆกันดูแล้วกัน
นี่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 
เออ
พระบาทอยู่ตรงนี้เอง
น่าน่าใส่ตรงนี้น่าน่าจะอีกรอยแต่ว่ามัน
เออนั่นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูเอง
เดี๋ยวลงอันนี้คนคนเขาคนแก่ๆก็บอกเป็นรอยเท้าลึก
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นรอยนิ้วอะไรอย่างนิ้วเท้าครบเลย แต่ว่ามันต้องเอาอะไรขึ้นแล้วก็ถึงนี่
เออ
เป็นเรื่องแปลกที่ว่าหน้าถ้ำเนี่ยมีรอยพระบาทอยู่ในซอก ซอกหินนะ นี่ด้าน ก็มีรูปปั้นก็ปั้นยักษ์ปั้นรูปปั้นไว้หน้าถ้ำ แล้วยักษ์นี่นั่งนั่งชี้นิ้วมาทางพระบาทนะ นี่ชาวบ้านก็เรียกว่ารอยเท้าคนทันนะ นี่เราก็พบรอยเกลือกแก้วเบื้องขวาที่ผนังหน้าหน้าผาข้างแท้งน้ำนะ นี่เป็นซอกถ้ำเล็กๆนี่นะ นี่คุณไตรลงนี่เคยมาสำรวจไว้ก่อนแล้วนะ โยมอูดโยมอ้อยก็เลยนัดให้พวกเราได้มากันในครั้งนี้นี่ นี่ภายในถ้ำนะเรายังไม่ได้เข้าเลยนะ แค่มาที่รูปปั้น ตรงนี้เนี่ยนะ แล้วนั่งชี้นิ้วนะเดี๋ยว
อ่าไปขับคอแล้วอ่ะ
รอยพระบาท
นี่ธงก็ถ่ายมาที่หน้าถ้ำด้านด้านนี้ก่อนนะ
โอ้ยไม่อยู่แล้วโอ้ย
ที่เราพบรอยพระบาทนี่ให้เห็นบริเวณตั้งแต่ด้านแรก แล้วก่อนจะเข้าไปหน้าถ้ำนะ ท่านผู้ชมก็จะได้สังเกตได้รู้ว่าอยู่ตรงส่วนไหนของถ้ำนะ นี่ได้ซูมเข้าไปถึงที่เราได้โปรยดอกไม้ส่งน้ำหอมแล้วนะ
แล้วก็น้ำเขาเลยจมน้ำเลยภาวะมันจมน้ำอยู่เลย
เนี่ยเขานั่งเออเขานั่งชี้นิ้วอะนะ
น้ำมันตรงนั้น
เราใกล้ๆเราจะเห็นนิ้วข้อพระบาทนะ
แล้วเดี๋ยวใครจะใครจะอ่านลายแทงออกอ่ะ
ถึงกระลางเลือนเต็มทีแต่ว่ากล้องจะมองให้ทำให้เรามองเห็นได้นะ
อยู่บนถ้ำตรงนั้นพอดีอ่ะ
อ่าเราก็มาในครั้งนี้ก็ไม่คิดเลยนะว่าจะ
เออจังหวะแบบไม่น่าเลยพอดี
ต้องเอาใบสีมาไว้ที่นี่ก็เลยไม่ได้เตรียมมา ก็ได้แต่เสียดาย นี่เราจะเห็นว่าคนที่เฝ้าประตูเนี่ยนั่งเอานิ้วชี้มาทางด้านนี้นะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่อุ๊ดพี่อุ๊ด
เหมือนกับเป็นบอก
พี่อุ๊ด
ลายแทงเอาไว้นะ
ของพี่เจออีกรอยหนึ่ง
นี่เจออีกรอยแล้วโอ้เจออีกรอยอีกแล้ว
บังอยู่อ่ะมันทำให้ทันได้ดู
เสียงคุณไตรลงบอกเจออีกรอยอยู่เนี่ยเนี่ย นี่ดูดินี่
ต้องแหวกให้เลยนะเนี่ย
อาตมาต้องยืนบังหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาละกล้องขยับมาได้นะ
ไม่เป็นไรมั้ง
ซ่อนเร้นอยู่ตรงนี้เองนะรอยเกือกแก้วนะนะ
ไม่ร้อนไหมนะ
ไม่ได้ลอดพ้นสายตาเราไปได้นะ
โอ้โห เป็นผมบะหมี่เขาดูดิ
ท่านทั้งหลายที่ได้ชมนี่ท่านอย่าไปนึกเลยเอาเองนะว่าพระพุทธเจ้าจะมาทับพระบาทให้ตั้งอยู่บนผนังได้ยังไงนะ ท่านคิดอย่างนั้นนะท่านก็ต้องปรามาสโดยใช่เหตุนะ เพราะว่าได้ไปสำรวจที่ บริเวณหัวหินนะมีรอยใหญ่รอยเล็กหรือรูปลักษณะอย่างนี้ก็มีอีกตั้งหลายแห่งที่เจอ
หลบแบบนี้ไง โอ้โหอะไรกัน
ถ้าท่านได้ดูแห่งเดียวแล้วท่านพูดออกไปท่านก็ขาดทุนนะ แล้วก็ปิดเครื่องไม่ต้องดูดีกว่านะ
ฮะ ไปถ่ายใกล้ๆนะ โอ้โห จะไปอยู่แล้ว
นี่เราก็ดูให้ชัดเจนนะ ว่าเราพบเพิ่มขึ้นจากที่คุณไตรลงมาหา เราได้หนึ่งแถมสองอยู่เรื่อย ตอนนี้เราก็เดินทางมาจุดที่สองนะ ที่บ้านที่ชายหาด เขาเรียกว่าบ้านจองถนน อำเภอเขาชัยสนเหมือนกัน อยู่ริม อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะทะเลสาบนะ มันติดต่อจากแต่พัทลุงไปถึงสงขลาเนี่ยนะ เนี่ยทะเลสาบนี่นะ
ฝั่งกันนู้นเป็นฝั่งนู้นติดเขตสงขลาหมดเลย นอกจากป่าพยูนตรงนู้นน่ะตัวป่าพยูนนั่นพัทลุง
นี่ใครได้เห็นแล้วท่านอาจจะนึกไม่ถึงนะว่า รอยพระบาทที่เป็นนิ้วเท้ายังปรากฏอยู่ตรงนี้ซ่อนเร้นให้คุณไตรลงได้มาพบได้มาเห็นได้ยังไงเนี่ยคนใส่เสื้อขาวเนี่ย มันเป็นบุญของพวกเราจริงๆนะ
เนี่ยดูตัดกับเบิร์ลังกอพี่กานี่กับวันไหนอันเนี้ย
เราไม่ได้รู้เองนะ
บังคับเหรอ
อ่า ลังกอพี่กานี่นั่นฟังนก
เป็นเกาะเสืออยู่ไหนอ่ะ
อ่า กอเสื้อกอโขมกอเสื้อกอโขม
แต่ก็ก็บรรทมอ่ะก็บรรทม
รอยนี่รอย
พอมันต้องมาโดดจัดเกี่ยวกับ
ล้อไป
ก็ต้ม
กอเสื้อกอโขมกอส้มเลย
อ่า
ก็จะมาหาเรื่อง
นี่เราเห็นเป็นรอยพระบาทนิ้วที่เป็นนิ้วเนี่ยเป็นเบื้องซ้ายนะ
น้ำตื้นนะตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราจะเจอพระบาทเกลือแก้วข้างขวาอยู่ก้อนหินริมริมฝั่งเองนะ
แต่ก็ไม้รุ่นนี้พาได้ตลอดเลยเนี่ย เราได้ไหนลองดูตรงนี้น้ำมัน
นี่เราจะเห็นนิ้วชัดเจนนะ อ่าเราจะเห็นนิ้วชัดเจน นี่เราก็เสี่ยงทายไปตามธรรมเนียมนะเพื่อความมั่นใจนะ
รอยพระเจ้านะขอให้ทราบการระบาดเออ
เสี่ยงทายว่าเป็นรอยพระพุทธเจ้าหรือไม่นะเพื่อความมั่นใจ
เอานะเอานะ
ก็เป็นไปตามนั้นนะ
เอารอยนี้นะถ้าใช่หรือไม่ถ้าใช่ขอให้สั้นนะ
นี่เราก็เสี่ยงทายรอยอื่นๆอีกด้วยนะหลายรอยด้วยกัน
โอ้โหไม่ถึงนะ
เราก็โชคดีที่ได้เจอตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ขอให้เราก็ต้องสังเกตเข้ามาเนี่ยจะเจอร้านอาหารทะเลทองนะ
ครับถ้าไม่ใช่ก็รอยเท้ายาว
เราเดินลงมาชายหาดจะเห็นก้อนหินก้อนนี้นะมีการเทปูนเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเอาไว้
เลยแล้วนะ อ๋อใช่ใช่
ที่เราจากนี้ไปเราก็จะไปที่วิหารน้ำน้อยนะ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เพื่อแล้วก็คณะหาดใหญ่และนาทวี อาจจะพาไปดูสถานที่สร้างพุทธรูปสิบห้าศอก นะ สมัยนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้หาที่สร้างที่บ้านที่หลังสวนยังหาไม่ได้นะ เราก็ไปไปหากันก่อน เราเห็นว่ารอยพระบาท ทั้งรอยธรรมชาติ รอยเกลือบแก้วโอ้โหเราหาที่ไหนเทียบกันนะ
ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ริมทะเลสาบ อ่าแล้วก็สงขลา แล้วก็ปากพยูนทางด้านโน้นนี่เราก็อยู่ในเขตของ อ่าอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงแล้วหลังหลังจากที่เราไปไหว้ อ่าพระบาทกับพระธาตุที่ อ่าในเมืองเก่าไทยบุรี แล้วก็คุณไตรรงก็กับคุณตูนกับคุณต้อยก็ได้นำพวกเรามาที่ริมทะเลสาบแห่งนี้เนี่ย ปรากฏว่าเป็นรอยที่รู้ ชัดมากเป็นรอยข้างซ้ายนะ แล้วก็มีรอยเก้าลูกอีกรอยหนึ่งเป็นสองรอยด้วยกัน แต่เห็นว่า หาดูยากที่มันที่เดิมเนี่ยก่อนที่จะมาพบนี่เห็นว่ามีใครนะที่มาไปบวชเป็นพระบอกเล่าให้ฟังกันหน่อย
หลวงตานอน
หลวงตานอนเหรอแล้ว
หลวงตานอนนี่หลวงตานอนนี่แต่ก่อนแกเป็นคนเที่ยวนะ
เออ เอออยู่วัดไหนอ่ะ เออ
เป็นพวกไอ้เสือเป็นพวกเนี้ยแล้วเที่ยว
เออเป็นพวกโจรเป็นพวกอะไรไปก่อนนี่นะ
อ่าแกคนแกคนเที่ยวเก่งแล้วก็พออายุอายุแกมากเข้าแกก็ไปบวชเป็นพระ
เออ เออ อ่า อ่า
แล้วตอนนี้แกอยู่ที่ถ้ำหมอนทอง
อ่า
ครับ
ตำรวจเป็นคนทองที่ไหนอ่ะ
ที่พัทลุง
อ่าพัทลุงแล้วก็เลยเล่าให้ฟังว่าแกเคยมาพบนี่เหรอ อ่าพบรอยตรงนี้เขารู้ว่าเป็นรอยอะไรล่ะที่เนี่ยเขาเดินเข้าใจ
เดิมเข้าใจว่าเป็นรอยของสมเด็จเจ้าของสมเด็จเจ้าจอมทอง
อ๋อสมเด็จพระเจ้าจอมทอง
เขาบอกว่ามีสมเด็จเจ้าจอมทองสมเด็จเจ้าเกาะใหญ่สมเด็จเจ้าเกาะยอสมเด็จเจ้าพระโคะเขาบอกว่าเป็นพระบรมโพธิสัตว์สี่พระองค์
อ๋อเขามีความเชื่ออย่างนั้นกันมาก่อน
ความเชื่อ
เออเมื่อกี้เราเล่าต่อไปว่าเรามาจากไซบุรีเรามาแวะที่อ่าถ้ำอะไรตรงถ้ำพระนะ อ่าตรงนั้นตรงที่ว่ามีพระบาทอยู่ข้างถ้ำนะเมื่อกี้เนี่ยเราจากนั่นมาแล้วถึงจะมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปวิหารน้ำน้อยที่หาดใหญ่กันเนาะเขารอกันอยู่ทางโน้นนะเอาละเอาละขอบใจมากนะ
หลังจากนี้เราก็เดินทางไปที่หาดใหญ่ จะไปที่นาทวีแล้วก็ไปพักค้างคืนที่อำเภอตากใบ จังจังหวัดนราธิวาสเพื่อเตรียมตัวเดินทางข้ามไปรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียนะ นี่ก็เป็น
เออได้สองรอยนะ
การ มากราบไหว้รอยพระบาทครบถ้วนที่ในจังหวัดพัทลุง
นะสองรอย รอยเก้าลูก ตรงนี้ไม่มีนิ้ว
เราไปแวะที่วิหารน้ำน้อยพบคณะหาดใหญ่คณะนาทวี ซึ่งไม่มีการบันทึกภาพเอาไว้นะ ภาพจะตัดไปที่วัดเกษมประทีปอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเลยนะ
เออนี่ข้างขวาก็ได้นะ
อ่านี่ข้างขวานี่ข้างซ้ายนี่เป็นเสือแก้วซ้อนกันเลยพี่
ซ้าย
ซ้อน
เออ
แล้วก็การสัมภาษณ์อาจจะได้ยินการเล่าประวัติไม่ชัดเจนเมื่อกี้นี้นะก็ขออภัยด้วย อ่าก็เสียง น้ำเสียงคลื่นรบกวนพอสมควร นี่จะเห็นบริเวณทิวทัศน์จะเห็นปูนแท่งปูนที่เขาเทเอาไว้เป็นจุดเป้าหมายนะ หลังจากนั้นก็เราอาตมาก็ได้มาห่มผ้า ที่ต้นไม้หลังจากนั้นก็จะได้เดินทางต่อไปนะ
เป็นเราลาย เป็นโลหะครับเนี่ย
เป็นโลหะ
อืม ช่างเดนหรอ โอ้สวยนะเขาไอ้กงจักรเขาไม่เหมือนไทยเราแหละ เนี่ยเขาทำมาจาก คนคนไทยทำมาจากมันจะทำเป็นเป็นธรรมจักร บอกว่ามาจากย่างกุ้งนะแล้วเรือเข้ามายังไงไม่รู้นะพัดเข้ามาที่นี่
มาจากตากใบครับ
อ๋อตักใบ
มาข้าที่
มาเข้ามาตากใบ
ที่สองตากใบที่สอง
จะไปย่างกุ้งเหรอ
เขามาจากยางกุ้งเขา
มาจากย่างกุ้งอ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าเขาไม่ไม่ได้จารึกไอ้อะไรไว้เนาะ
เออมันจะลึกไว้
อืม
ผมว่าเราเราเราตลกกันมา
โอ้
เราตลกกันมาก็อยาก
ครับครับครับสวยลวดลายนี่ สภาพก็ยังสมบูรณ์ดี แต่ว่ามันคนไทยก็ทำแค่สี่สี่รอยนะ หนึ่งสองสามสี่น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 ี่ห้าเนี่ยเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยห้าเนี่ย ห้ารอย อ๋อ
ก้นถอยนั่น
ครับครับ
ก้นถอย
คนถอย
แต่ว่ามนุษย์ย้อนยังก้นถอยแบบหลักหลักข้อของข้อดีแล้ว
โคกคน
ในเมื่อคืนเราพัก
โอ้นี่ไปอยู่นี่มาตั้งร้อยกว่าปีเลย
ค้างคืนที่วัดเกษมประทีปเราทำบุญ
โอ้ครับครับ
อ่าหนึ่งพันบาทนะคืนนั้นนะฝนได้ตกลงมาก่อน
แต่ก่อนมีโรงข้างล่างวันนี้ ขึ้นเลยรื้อมาที่นี่
อ๋อ
รุ่งเช้าเป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่มีนาคม
รื้อโรงทำกับไม้
แล้วจะทำใหม่หรือเปล่า
ก็ได้เดินทางมาที่วัดโคกมะเฟืองนะ
ไม่ทำไม่ทำแต่
ทำศาลา
อำเภอตากใบ
นั่นนั่นไม่
เรียกว่าโกโป้บอกว่าคนงานเคยอยู่ที่นี่บอกว่าที่นี่มีรอยพระบาทนะ
นั่น
แต่ว่าเมื่อได้มาพบแล้วก็ถึงได้รู้ว่าเป็นรอยพระบาทจำลองนะ ทำด้วยโลหะปิดทองได้มาจากเมืองร่างกุ้งเมื่อร้อยปีก่อนนะ จึงได้ร่วมสร้างมณฑป พระบาทนี่หกร้อยบาทนะ และลงเรือข้ามฟากทางด่านปาบา ฝั่งไทยจะไปขึ้นที่ด่านกะลังลูโบ
จะไปท่าไม้
ฝั่งมาเลเซียนะ
โอ้
ที่เป็นลายลักษณ์พระบาทที่ทำได้เก่าแก่มาแต่โบราณนะ
น้องชายหนึ่งคนกลับแต่ ไม่เจอตัวเขาเขาเลย
สมัยนั้นก็มาทางเรือนะอาศัยทางเรือกัน
วัดนั่นนะวัดเรียกว่าปทุมธานีนะวัดไอ้
จะไปทางนี้
นี่เป็นรูปถ่ายสมัยก่อนนะ
อะไรธรรมกายปทุมธานี
เพราะว่าวัดนี้เก่าแก่แต่โบราณ
วัดธรรมกายอินเดียจากของมาเลเนี่ยค่อยมา
ก็เป็นเมืองตากใบก็เป็นเมืองชายชายฝั่งนะเป็นเมืองท่าสมัยก่อน
ไปมา ครับครับ
สามารถล่องเรือกันไปมาหาสู่กันได้ นี่เป็นของเก่าแก่มาแต่โบราณ
แปดโมงกว่าแล้ว พอดี เดี๋ยวก็กลับลาหลวงพ่อนะครับ ครับ
นี่เราจะเห็นว่าร่องรอยฝนได้ตกเมื่อคืนมานะ ฝนตกอย่างเต็มที่
ที่เป็นวัน ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมวันจันทร์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นวันที่สี่ของการเดินทางมาปักใต้นี่หลังจากที่ เราเดินทางมาจากนาทวี หาดใหญ่วิหารน้ำน้อย แล้วก็มาพักค้างคืนที่ อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนเราพักที่วัดเกษม ประทีปที่เช้านี้เราก็มาที่วัดโคกมะเฟืองก็นึกว่าเป็นพระบาท แต่ประเภทไหนแล้วก็มาดูแล้วก็พระบาทที่ ที่เจ้าวาดองค์ก่อนอัญเชิญมาจากย่างกุ้งประมาณร้อยกว่าปีมาทางทะเล มาโดยทางเรือ นี่เมื่อกี้เราก็ไปกราบแล้วก็ได้ร่วมทำบุญสร้างศาลา เมื่อกี้นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทาง ข้ามฝั่งไปมาเลทางโน้นนี่เขาเรียกว่าโคตาบาลู นะโคตาบาลูกันเดี๋ยวเราจะไปทำเรื่องที่อำเภอกันก่อน ตอนนี้เราก็มาที่ท่าท่าเรือ อ่าตอตากใบ เราไปทำหนังสือที่อำเภอแล้วก็มาที่ตมตากใบแล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไป ที่มาเลเซียไปรัฐโคตาบาลูฝั่งโน้นนี่ที่เราเห็นข้างหน้า เดี๋ยวเราเตรียมตัวที่จะเดินทางไปที่ฝนก็ตกลงไปเป็นละออง นะอากาศก็ครึ้มเย็นสบายดีเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางไปเลย
นี่เราก็ทำหนังสือเสร็จแล้วก็ คนงานของโกโป้ชื่อวิรัตนะหรือเหลี่ยมนะ ช่วยติดต่อเช่ารถแท็กซี่สองคันนะ เราก็จะนั่งไปที่อำเภอบาเจาะรัฐกลันตัน นี่เราก็ข้ามเรือมาแล้วแหละ
โอเค
Kota Baru.
นี่พวกเราก็เดินทางกันมาครั้งแรกในชีวิตนะ เราก็อยากจะไปไหว้เอา วัดไทยในรัฐกลันตัน อดีตแดนเหล่านี้ก็เคยเป็นของไทยเรามาก่อนนะ นี่เราจากตาบาไปกำลังอุโบ
อ่าซ่องคันเนี่ยซ่องคันลอยห้อง
ท่าเทียบเรือรัชดาภิเษกนะ
ถ้าซ่องคันเราต้อง
นี่รถแท็กซี่ที่ เตรียมไว้ให้นะเราก็เช่ารถแท็กซี่สองคันนะ เราใช้เวลาเดินทางไปตามถนนเนี่ยระยะทางเจ็ดสิบกิโลเมตร ท่ามกลางสายฝนนะที่ตกไปบ้างผ่านไปบ้างนะเมื่อคืนนี้ ตอนเช้าก็ลงมาปล่อยๆเราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษนะ จะผ่านเมืองโกตาบารูนะ ซึ่งห่างจากท่าเรือ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ทางเข้าตัวเมืองนี่ต้องข้ามสะพานยาวประมาณ สอง กิโลเมตร จนกระทั่ง
Slow, slow, slow.
ถึงวัดนะ
Stop here.
วัดแรกที่เรามาถึงนี่วัดปทุมวิหาร
Wait up.
บ้านมาลัยนะ
Wait, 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 wait.
เป็นวัดเก่าแก่สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา ใช้หนังสือไทยด้วยนะ ตอนนี้เรามาถึงวัดปทุมวิหาร บ้านมาลัยอำเภอบาเจาะรัฐกาลันตันในประเทศมาเลเซียที่เราข้ามฝั่งมาจากตากใบนี่ก็นั่งรถประมาณชั่วโมงห้านาที มี มีมีคุณเหลี่ยมเนี่ยแหละ ที่อยู่เกาะสะท้อนเป็นคนนำมา แล้วติดต่อรถ เช่าแท็กซี่สองคัน นี่เราก็ มาถึงไปในวิหารนี่เจ้าวาด ท่านอธิการเพลินกำลังจะเปิดประตู เป็นรอยพระบาทมาถึงนี่อากาศก็เรียกว่าครึ้มฝนตกปล่อยๆนะฟ้าคำราม แม่ร่มเย็นเป็นสุขเลยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวกำลัง นี่เราก็มาสำรวจตามข้อมูลนะที่ว่ามีรอยพระบาทอยู่ ปรากฏว่าก็พบเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นพระบาทจำลองนะ